สวัสดีค่ะชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่หมีก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ มะแว้งนกนะคะ นี่ก็คือมะแว้งนกนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็มีให้เห็นมากมายนะคะ ช่วง ฤดูร้อนแบบนี้นะคะ
โดยปกติแล้ว แม่หมีก็จะเห็นขึ้นตามในป่าหญ้าทั่วไปนะคะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น บริษัท ที่ทำ อาหารกระป๋อง พวก แยมอะไรอย่างนี้นะคะ ผลไม้ต่างๆเนาะ เขาเอามาปลูกแล้วก็จะทำเป็นแยมนะคะ นี่พอดีอยู่ติดกับสวนเราเลยนะคะ เราก็เลยมาถ่าย คือปกติก็ ไม่เคยยังไม่เคยชิมนะคะแม่หมี หน้าตามัน ดู น่ากินมากเลยนะคะ แต่แม่หมีก็ไม่เคยกินนะคะ <laughs> ไม่เคยกินเลยแหละ แต่ว่า ก็ ช่วงนี้เห็นก็หลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ เห็นตามร้านช็อปญี่ปุ่นต่างๆนะคะ มี ผลดิบๆสดๆนะคะ มาแพ็คมาขาย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะเขียนกำกับไว้ให้นะคะ วิธีการ ไปเก็บ รักษาหรือว่าวิธีการ ทำกินนะคะ เขาก็จะเอาไปทำแยมนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายหลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ลองไปเซิร์ชดูกันได้นะคะ แยม มะแว้งนก นี่เลยนะคะ ดู แม่หมีว่ามันคล้าย มะเขือพวงนะคะ นี่ คือตรงส่วนตรงนี้เขาปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆนานาเองเนาะ ก็เลยแบบ ดูลูกโตใหญ่ น่ากินนะคะ แต่ว่าเขามีพิษนะคะ ลูก สดๆแบบนี้นะคะ มีพิษ นกหนูอะไรไม่เห็นมาใกล้เลยนะคะ
ไม่ทราบว่าที่เมืองไทย เขาเอาไปทำอะไรกินคะ แม่หมีก็เพิ่งมารู้จักที่นี่นะคะ ยังไม่เคยเอามาชิมเลย เดี๋ยวปีนี้จะลองหามาทำแยม กินดูนะคะ
นี่ก็เริ่มถึงฤดูกาลจะได้เก็บลูกมะแว้งแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเก็บ เดี๋ยวแม่หมีจะลองเอาไปทำแยมดูนะคะ ปีนี้ว่ามัน จะกินยังไงเนาะ เดี๋ยว ถามเด็กๆหนุ่มๆที่เขาปลูกไว้เนี่ยนะคะ อยู่ใกล้สวนเราเนี่ยเลยนะคะ ก็จะ ทักทายพูดคุยกันบ่อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนเราจะลองทำแยมกินมั่งนะคะ ปีนี้ เนี่ยเหมือนมะเขือพวงเลยนะคะ ตอนแรกแม่หมีนึกว่ามะเขือพวงก็เกือบ <laughs> ก็เลยเดินมาดูใกล้ๆว่ามันคืออะไร
อ๋อดอกไม้ ลูกมันแว้งเริ่มสุกแล้ว
อ๋อเป็นลูกอัน นี้นี่เองญี่ปุ่นไม่รู้เรียกอะไร
นี่นะคะ มะแว้งมะแว้ง
เซิร์ชหาก็ไม่เจอ
สวยจังเลยนึกว่า มะเขือพวง เหมือนมะเขือพวงเลยอ่ะ เขาก็คงเป็นแบบตระกูลเดียวกับมะเขือเนาะ เนี่ย สวยมากเลย อันนี้เป็นเด็กๆหนุ่มญี่ปุ่น อยู่บริษัทแยมนะคะ เขามาปลูก เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำแยม ลูกมะแว้ง มันกินสดกินดิบไม่ได้นะคะ นี่ ลูกสวยๆเต็มเลย น่ากินเนาะ แต่กินแบบนี้ไม่ได้เนาะ นกมันยังไม่มากินเลยเนี่ย ดกมากเลย มะแว้ง มะแว้ง มะแว้งสวยๆ มะแว้งสวยๆจ้า งามขนาดเลย